สวัสดีเช้าวันอังคารที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่า ตลาดการเงินทั่วโลก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มมาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ย เอ่อ มันยังมีอยู่ไหม มันก็ยังมีอยู่นะครับ อย่างตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย มันก็มีแรงเทขายที่ออกมาค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เนื่องจากตัวคอมเมนต์ของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ที่เขาได้พูดว่าจากนี้ไป สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสของสหรัฐนะครับ เอ่อ จำนวนผู้ป่วยน่าจะพุ่งสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันในช่วง ในช่วง ในช่วง เอ่อ ที่กำลังจะถึง เอ่อ มันเลยส่งผลให้ sentiment ของตลาด หุ้นสหรัฐนะครับ เอ่อ ปรับลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นอื่นๆด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูใน ในภาพใหญ่แล้วเนี่ย มันถือว่ามันผันผวนเริ่มลดลงนะครับ การปรับลดลงเนี่ย มันไม่ได้แรงมากเหมือนช่วงก่อนหน้าที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่าตลาดเมื่อวันจันทร์เนี่ย โอ้โห <coughs> ที่เราหยุดไปเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันดีมากเลยทีเดียว นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันจะมีประเด็นสำคัญคือเรื่องน้ำมันนะครับ เพราะว่าตอนช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกมาเผยว่าตัวเขาเนี่ยได้ต่อสายคุยกับทาง รัสเซียแล้วก็ ทางซาอุนะครับ ว่าทาง โอเปกพลัสเนี่ยน่าจะลด ตัวกำลังการผลิตลงมาได้ประมาณสักวันละ สิบ ล้านบาร์เรลนะฮะ ให้มันมา สมดุลกับตัวความต้องการในแต่ละวันนะครับ จริงๆมันไม่สมดุลมาพักใหญ่แล้ว เพราะว่า หนึ่งคือความต้องการมันก็ลดลงด้วยนะฮะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องโรคระบาดทำให้การเดินทางลดลงอะไรลดลงจีนก็ปิดประเทศไปตั้งนานนะครับ แล้วก็ตัว ที่เขาผลิตออกมาเนี่ยมันก็มากกว่าที่ ความต้องการช่วงปกติซะอีกนะครับ แต่พอมีข่าวว่า จะลดกำลังการผลิตลงเนี่ยราคาน้ำมันมันก็เลยปรับตัวขึ้นดีเลย แล้วก็ตลาดหุ้นไทยที่มีหุ้นน้ำมันหุ้นปิโตรเคมีอะไรอยู่ในสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ เลยปรับตัวขึ้นได้ดีนะฮะตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับตัวลดลงหรือว่าทรงๆกันของเรานี่ขึ้นดีเลย แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าของเรานี่มัน laggard ด้วยแหละนะครับ ช่วงช่วงที่ตลาดหุ้นหุ้นอื่นๆเนี่ยเขาฟื้นตัวได้ดีของเราเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ประเด็นเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ในสหรัฐเนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะครับ จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ยก็ลดลงนะครับแล้วอีกตัวเลขหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเนี่ยมันมาจากในรัฐนิวยอร์กนะครับคือจำนวน สุทธิของผู้ที่เข้าการรับ เข้าการรักษา ในโรงพยาบาลต่อวันเนี่ย มันลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลดลงมาสามวันแล้วแล้วลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญด้วย นะครับจากปกติวันหนึ่งนี่แบบเป็นพันน่ะตอนนี้แบบ ตัวเลขล่าสุดจากเมื่อวานนะฮะลดลงมาเหลือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย รายแล้วเท่านั้น ปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่บวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างมากนะครับเพราะว่า สถานการณ์ที่เอ่อเหตุการณ์ปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกลดลงอ่ะคือเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า มันเริ่มดูดีขึ้น นะฮะตลาดหุ้นทั่วโลกมันก็เลย ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับนำโดยสหรัฐเลยตอนนี้เนี่ย ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยโฟกัสที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเป็นหลักเลยนะครับของประเทศตัวเองก็โฟกัสเหมือนกันแต่ว่าต้อง เขาโฟกัสกันที่สหรัฐเป็นหลักเพราะว่าสหรัฐนี่มันเป็นศูนย์กลางของ การเงินแล้วก็เรื่องของตลาดทุนอะไรอย่างนี้จริงๆนะครับสหรัฐดีขึ้นทั่วโลกก็น่าจะดีขึ้นตาม เดี๋ยวเรามาดูที่รายตลาดก่อนนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยบวกดีมากนะครับอย่างดาวโจนส์เนี่ยบวกไป หนึ่งพันหกร้อย จุดเลยนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่บวกกันไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่ากันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หนึ่งร้อย บวกกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าหมดตัว วิก Index ก็ยังลงมาต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ลงมาแถวประมาณสัก สี่สิบห้า กว่าๆก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสำคัญมากตัวหนึ่งนะครับมันคือตัว ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับตัวนี้เป็นเกี่ยวกับตัวภาคบริการประจำเดือนมีนาคมก็ยังออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับออกมาที่ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระดับขยายตัวดีกว่าที่คาดไว้ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หดตัวจากเดือนก่อนเล็กน้อยนะครับเดือนก่อนนี่มันอยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ตัว ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing เนี่ยของสหรัฐนะครับอยู่ในระดับที่เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เดือนติดต่อกันละนะครับหรือกว่า สิบ ปีเลยทีเดียว แต่มันก็มีสัญญาณหลายๆอย่างที่บ่งชี้ให้เห็นว่าการหดตัวมันมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไส้ในของ ไอ เอส เอ็ม Non-Manufacturing เนี่ยมันจะแบ่งไปด้วยองค์ประกอบสี่ สี่ตัวหลักๆนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยตัวแรกคือ Business Activity Index นะครับหรือว่าตัวกิจกรรมทางเศรษฐกิจของภาคบริการ หดตัวแรงนะครับจาก ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการลดลงมาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียว กลุ่มธุรกิจที่มันยังมี Business Activity หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คึกคักขึ้นเนี่ย มันจะมีกลุ่ม Healthcare นะครับกลุ่มบริการด้านเกี่ยวกับอาหารนะครับการเงินประกัน ส่วนที่หดตัวค่อนข้างแรงเนี่ยคือพวกเกี่ยวกับ งานอาร์ตงานแบบพิพิธภัณฑ์นะครับสถานบันเทิงนะครับแล้วก็บริการด้านการศึกษาพวกนี้หดตัว ปัจจัยที่สองนะครับคือตัว New Order Index นะครับหรือคำสั่งซื้อใหม่ นะฮะก็หดตัวลงไปหดตัวลงมา สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจที่ยังมีคำสั่งซื้อใหม่ขยายตัวคือ Healthcare นะครับแล้วก็พวกเช่าซื้อต่างๆอสังอสังหาหรืออะไรพวกนี้ยังยังมี New Order เข้ามาอยู่นะครับแต่ที่หดตัวค่อนข้างแรงเลยเนี่ยคือพวกพิพิธภัณฑ์นะครับสถานบันเทิง เหมือนกับตัว Business Activity นะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องการจ้างงานนะครับ Employment Index นะครับก็หดตัวลงมา แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจมีการจ้างงานที่ที่มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับคือ Healthcare นะครับการเงินและก็ประกัน นะฮะก็ in line กับ ที่บอกมาก่อนหน้านี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับคือตัว Supplier Delivery Index นะครับหรือการ ส่งของของ Supplier มาให้กับผู้ให้บริการนะครับก็ขยายตัวอันนี้เป็นปัจจัยเดียวเลยที่ขยายตัวแต่การขยายตัวของ ตัวเลขที่ขยายตัวเนี่ยมันบ่งชี้ว่า เราจะได้จะได้ของจาก Supplier ช้าลงนะครับ แต่ที่เราได้ช้าลงเนี่ยไม่ใช่ว่าออเดอร์มันเยอะมากจนส่งให้เราไม่ทันนะครับแต่เป็นเพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับมันทำให้การขนส่ง ระบบต่างๆคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยการจราจรมันติดขัดกว่าเดิมเยอะมันเลยช้านะครับ เป็นตัวเลขที่ เพิ่มขึ้นแต่แบบเป็นเพิ่มขึ้นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ เมื่อรวมปัจจัยทั้งสี่อันนี้เนี่ยมันบ่งชี้ให้เห็นว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อภาคบริการมาพอสมควรละ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เอาตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing ภาคการผลิตมาเล่าให้ฟังนะครับอันนั้นโดนกระทบเต็มๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะกระทบมากกว่านี้อีกนะฮะตามสถานการณ์ที่มันเลวร้ายลงนะครับแต่เชื่อว่าพอพ้นจุดพีคไปอะไรไปนะครับ ได้สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวตัวเลขพวกนี้มันก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมาได้นะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือที่จีนนะครับจีนก็ฟื้นขึ้นมาได้ดี นะครับ โอเคตลาดหุ้นในเอเชียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็ค่อนข้างทรงๆแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นกันได้ดีเลยนะครับอย่าง ญี่ปุ่นก็บวกขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเลยทีเดียวนะครับหลายๆหลายๆตลาดเนี่ยบวกกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเยอะแยะไปหมดเลยเสียดายของเราปิดนะครับแต่ของเราวันนี้เนี่ย ก็น่าจะ เอ่อเขาเรียกว่าไง ย้อนหลังได้นะครับของเราน่าจะบวกได้ดีนะครับในวันนี้ มันก็ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยู่ในญี่ปุ่นนะครับและเกาหลีใต้และก็ไต้หวันนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของบริษัท Nintendo นะครับ มันมีซอฟต์แวร์เกมอยู่ซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Animal Crossing นะครับมันเป็น เกมที่คนนิยมเล่นมากในตอนนี้นะครับบนเครื่อง Nintendo Switch เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนยังไปต่อแถวเข้าคิวเพื่อซื้อเกมนี้กัน อย่างแบบบางแห่งในญี่ปุ่นนี่ต่อแถวกันเป็นกิโลเลยเพื่อซื้อเกมนี้นะครับก็ไม่กลัวเลยนะครับถึงแม้ตอนนี้จะมีเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ตาม พอดีเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ พอดีตัวผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะแต่ว่าก็ไปศึกษามาก็พบว่ามันเป็นเกมที่เหมาะกับการแบบ ช่วงเวลาแบบนี้มากนะครับช่วงเวลา work from home แบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ราคาขายต่อก็พุ่งขึ้นมาเยอะมากๆในช่วงปกติเนี่ยซอฟต์แวร์เกมตัวนี้เนี่ยก็น่าจะขายกันในราคาประมาณสัก สองพัน บวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นบางที่เนี่ยเอาไปขายต่อกัน สี่พัน ห้าพัน บาทแล้วก็มีนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเคสนี้ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับยุโรปเมื่อคืนก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่าตามตลาดหุ้นสหรัฐ ทองคำนะครับทองคำเมื่อคืนนี้บวกแรงเลย บวกขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กว่าเหรียญนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นราคาทองคำเนี่ยปรับตามตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เหมือนแบบปรับไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างเยอะมากนะฮะตอนนี้ไม่เหมือนก่อนหน้านี้มันจะสวนทางกัน ตลาดสุดท้ายแล้วนะครับตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ก็ จะเรียกว่าไงดีปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับนิดเดียว ศูนย์จุดห้า จุดนะครับ แต่พวกหุ้นพลังงานเนี่ยยังบวกได้ดีปตท.ปตท.สผ.เนี่ยบวกกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าหุ้นพวกนี้ไม่บวกเนี่ยสงสัยดัชนีก็น่าจะลบแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะพอฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วจริงๆนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับว่าช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับประเด็นแรกเลยนะครับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงมากนะครับปัจจัยสนับสนุนเนี่ยมาจากสัญญาณของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จำนวนผู้ป่วยแบบที่เน็ตๆเลยนะครับที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลในนิวยอร์กต่อวันเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องจากวันละเป็นพันเนี่ยลงมาเหลือแค่แบบ สี่ห้าร้อย นะครับ จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันในสหรัฐเนี่ยมันก็เริ่มลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้ว ประเด็นที่สองนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับขึ้นแรงเลยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญแล้วนะครับปรับตัวแบบแปรผันตามตลาดหุ้นค่อนข้างมากเลยนะครับตอนนี้ ประเด็นที่สามนะครับ ผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ดูแบบภาวะตลาดการเงินของสหรัฐเนี่ยเข้าสู่ภาวะ ค่อนข้างที่จะปกติขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับไม่เหมือนก่อนหน้านี้พอลงก็ลงกันหมดขึ้นก็ขึ้นกัน แรงนะครับแล้วก็ไปถือเงินสดเป็นสกุลดอลลาร์กันตอนนี้เริ่มไม่ใช่ละภาวะเริ่มกลับมาปกติขึ้นนะครับ ก็ปัจจัยที่มีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกมากที่สุดตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะฮะ เรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆตอนนี้นักลงทุนก็ไม่ค่อยก็ให้ความสำคัญไหมก็ยังให้อยู่แต่ก็คงให้ไม่เยอะเพราะว่ามันค่อนข้างรู้กันนะว่าตัวเลขคงไม่ดีหรอกนะครับเกิดเรื่องโรคระบาดแบบนี้มีการปิดเมืองคนอยู่บ้านกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันต้องลดลงแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องจับตานะครับตัวสถานการณ์การแพร่ระบาดในสหรัฐ ถ้าดีขึ้นต่อเนื่องนะครับอะไรต่างๆฟื้นกลับมาได้เร็วขึ้นเชื่อว่าตลาดการเงินทั่วโลกตลาดหุ้นทั่วโลกก็น่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องเช่นกัน วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ